วิธีทำเราก็ต้องสวมถุงมือ ถ้าเราไม่สวมมันจะติดมือนะคะ สะอาดด้วย ชุบลงไป
ชุบไข่ หนึ่งรอบ ชุบสองรอบติต่อม
เนียน ถ้าชุบทางนี้แล้วมันกามแล้วเราก็จะมาชุบอีกทางหนึ่ง
ให้มันกล้ามก่อนเหรอ
ใช่ค่ะ ให้มันกล้ามๆก่อนไม่งั้นมันจะเปื่อย บัดนี้อั่น
ไม่ขายเฉพาะวันพระใช่ไหมนี่ ใช่บ่ เพราะว่าวันพระขายพวงมาลัยติ
ใช่ ไม่ขายวันโกนวันพระแล้วก็วันอาทิตย์
แม่นกินอีหยังวะ
หึ
กินอีหยัง
กินอะไร
ตะแนกตะแนก ยังเฮือใส่ไข่เนาะ
อันใดมันสุกแล้วเราก็สิเก็บออกเนาะค่ะเนาะบ่ซั้นมันก็สิไหม้ค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย
<laughs> อ่าโจกจับ โจกจับ นี่ข้าวจี่ ขายดีซุมื้อเนาะต่อม
ขายดีแห้งมากมาย
มากมายก่ายกอง
ไม่มีคนเลย
ไปไหนหมดคน
คนวันนี้มันเขาหยุดไหม เขาหยุดงานเขาก็เลยไม่มาเลย
อ๋อ
วันนี้รู้สึกว่าจะมิดมิดแมน
นอนยังไม่ตื่นติ
รู้สึกว่าคนจะนอนบ่ตื่นเลยวันนี้ <laughs> รู้สึกว่าจะรับไหล
<laughs> ถึงฝนตกติ
นอน
เวลาพักผ่อนเนาะบางคนก็ไปเที่ยวต่างจังหวัด
อุ้ยแมนแมนเลยวันนี้เราก็คนหยุดงานหลายๆมื้อคนก็ไปเที่ยว ก็เลยบ่มีคนอยู่บ้าน
อันนั้นเหิมยังอัน
อันนี้ยังไม่เหิมค่ะกำลังค่ะกำลังจะเหิม เพิ่งใส่ไข่นะคะ อันนี้วิธีรอค่ะ
พิมพ์
วิธีรอค่ะ พิมพ์มันค่ะ พิมพ์มัน ออกมามันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะนี่ลักษณะอย่างนี้นะคะ
พิมพ์เขาจีบนพิมพ์มัน สวยนะ
สวยงามค่ะ เป็นบล็อกเลยค่ะนี่
เออ
แล้วก็จะวางใส่อย่างนี้ค่ะ ถ้าไฟมันไม่แห้งนะคะ ไฟมันซุ่มสูเราก็จะซัวซัวให้มัน
ซุ่มซุ่มสุ ซุ่มสุ <laughs>
เออ <laughs> เราก็จะซัวซัวให้มันโฮงขึ้นจากหน่อยค่ะ <laughs> ฟังภาษาอีสานรู้เรื่องไหมคะนี่
มันเป็นโฮงสิ
เออให้มันโฮง ค่ะ ขี่สุกแล้วเราก็เข้าปาก แต่ว่าถ้าเราไม่เป่ามันจะลวกปากนะคะ
<laughs> ต้องเป่าก่อนใช่ไหม
เราก็จะต้องเป่าก่อนนะคะ <laughs> เป่าในปากก็ได้ค่ะ
<laughs>
รับประกันความอร่อยค่ะ
ระวังปากโพงนะคะติ
ใช่ รับประกันความแซ่บและความนัว จะสุกแล้วกำลังจะออก
พอแล้ว สุกแล้ว พอจะเราออก
รอให้เหลือง เหลืองน่ารับประทาน
ชิ้นละทำไมคะ
ชิ้นละห้าค่ะ
เอาสองชิ้นค่ะ มันจะบ่เหมือด
จะบ่หมด
ไอ้น้องแม็กบ่มากินแม่ตอบ
อืม
แจ้งเป็น
โอ้เราก็สิบ่มักเนาะแนวนี้เนาะ
บ่มากิน
บัดนี้เรามักกินแนวใดบัด
เอา เอากินกินกินขนมกินผลไม้กินผลไม้กินเก่งอยู่
แบบนั้นอาหารเด็กน้อย
ผลไม้กินเก่งอยู่ไอ้พวกไอ้นั่นไอ้ กินซุแนวล่ะ
เออ
ยังบ่ จังป่นจังหยังกินบ่เป็นเด้ตอมปลาร้าบองปลาร้าหยังบ่กิน
เออ เออ
กินบ่เป็น
อย่างนี้เราถือว่าสุกแล้วนะคะนี่
มาสุกแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ถือว่าสุกแล้ว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็กำลังจะเหิม
ให้ตรงนี้มัน
อันนี้ยังไม่สุก
ที่เมื่อกี้นี้เดี๋ยวให้ไข่มันแห้งๆก่อนแป๊บนึง นี่
ยายกินบ่วะเอายี่สิบบาทเลยตอม
กำลังจะเหลือง ปลาอยู่ให้ยายน้ำอืม
ว่าอยู่ติเออ ยายซิมนี่ของต่อมนะว่าอย่างนี้เนาะ
ให้ยายชิมนะคะ อันนี้คือสุกแล้วค่ะเอาออกได
เอานวลฮ้อนให้อาหน่อยเด้อ
้ ฮ้อนอยู่นี่บายดูเลยนี่จับได้เลยค่ะรู้เลยว่าร้อนเพราะมันอยู่ในเตาเลย
เอา